สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูติ๋มในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะครูติ๋มนะคะจะพานักเรียนนะคะมาเรียนคณิตศาสตร์ในการแสดงผลลบนั่นเองค่ะอ่ะ เรามาดูที่ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์หน้าที่ สิบหก นะคะ นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการลบนะคะ ให้นักเรียนนะคะนับจำนวนแต่ละกลุ่มแล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกเลยค่ะอ่ะ นักเรียนดูนะคะ รูปแรกเป็นรูปราสเบอร์รี่นั่นเองค่ะ เรามานับจำนวนราสเบอร์รี่นะคะ มีทั้งหมดกี่ผลกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรามีราสเบอร์รี่ทั้งหมด หก ผลนั่นเองค่ะ กินไป เขาบอกว่ากินไปนะคะ มีทั้งหมดกี่ผลเอ่ย มานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เขาโจทย์ให้มาว่ากินราสเบอร์รี่ไปทั้งหมด สาม ผลนั่นเอง เราจะเหลือราสเบอร์รี่ทั้งหมดกี่ผลคะ มานับกันเลย หนึ่ง สอง สาม เราจะเหลือราสเบอร์รี่ทั้งหมด สาม ผลนั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า หก ลบ สาม เท่ากับ สาม ค่ะ มาเริ่มทำแบบฝึกหัดข้อแรกกันเลยค่ะ รูปแรกคือรูปอะไรคะ รูปส้มค่ะ อ่ะ เรามานับจำนวนของส้มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส้มมีทั้งหมด สิบ ผลนั่นเอง ให้นักเรียนเขียนตามรอยประที่เขาให้มาเลยค่ะ สิบ ผล กินไป กินไปกี่ผลคะ เรามานับในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กินไปห้าผลใส่เลขห้าลงไปเลยค่ะ อ่ะ เรามานับส้มที่เหลือกันนะคะ เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าผลใส่เลขห้าลงไปเลยค่ะ อ่ะ เราจะได้สมการนี้ว่า สิบ ลบ ห้า เท่ากับ ห้า เรามาดูข้อที่สองกันเลยนะคะ รูปอะไรเอ่ย อ่า รูปแอปเปิลนั่นเองค่ะ เรามานับจำนวนแอปเปิลที่มีเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แอปเปิลมีทั้งหมด เก้า ผลนั่นเองค่ะ กินไป กี่ผลเอ่ย เรามานับกันเลย หนึ่ง สอง สาม กินไปทั้งหมด สาม ผลนั่นเองค่ะ เราจะเหลือแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลเอ่ย อ่ะเรามาเริ่มนับกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเราจะเหลือแอปเปิลทั้งหมดหกผลนั่นเองใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ อ่าจะได้สมการว่าเก้าลบสามเท่ากับหก เรามาดูที่ข้อสามนะคะเรามาดูแตงโมกันนะคะมีทั้งหมดกี่ผลเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดผลนะคะให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะตามรอยประที่เขาให้มาค่ะ อ่าเขาบอกว่ากินไปกี่ผลคะ หนึ่งผลนั่นเองใส่เลขหนึ่งลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เราจะเหลือแตงโมทั้งหมดกี่ผลคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราจะเหลือแตงโมทั้งหมดเจ็ดผลนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูหน้าต่อไปนะคะหน้าที่สิบเจ็ด เรามาดูข้อแรกเลยค่ะมีรูปแรกคือรูปอะไรคะ สับปะรด เรามาดูสับปะรดเลยค่ะมีทั้งหมดกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะเรามีสับปะรดทั้งหมดสิบผลนั่นเองให้นักเรียนเขียนลงไปในช่องแรกเลยค่ะที่เป็นตามรอยประนะคะ และเขาบอกว่ากินไปกี่ผลเอ่ยเรามานับกันเลยค่ะ กินไปทั้งหมดหนึ่งผลนั่นเองค่ะ อ่ะใส่เลขหนึ่งลงไปเลยค่ะและเราจะเหลือสับปะรดทั้งหมดกี่ผลเอ่ยเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเราจะเหลือสับปะรดทั้งหมดเก้าผลนั่นเองค่ะใส่เลขเก้าลงไปเลยค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสิบลบหนึ่งเท่ากับเก้าค่ะ เราเรามาดูที่ข้อสองเลยนะคะสตรอเบอรี่ค่ะ เรามานับสตรอเบอรี่ทั้งหมดนะคะมีทั้งหมดกี่ผลค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะให้นักเรียนนะคะใส่เลขสิบลงไปในช่องเลยค่ะ อ่ากินไป โจทย์บอกกินไปกี่ผลคะ ให้นักเรียนไปนับในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะนับหนึ่ง สองกินไปทั้งหมดสองผลนั่นเองใส่เลขสองไปช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะเราจะเหลือสตรอเบอรี่ทั้งหมดกี่ผลคะ อ่าเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราจะเหลือสตรอเบอรี่ทั้งหมดแปดผลนะคะใส่เลขแปดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสิบลบสองเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะข้อสามเราจะมานับมังคุดกันนะคะมีมังคุดทั้งหมดกี่ลูกคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีมังคุดทั้งหมดสิบลูกค่ะ เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ กินไป กินไปกี่ลูกคะ ให้นักเรียนดูในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ อ่านับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม กินไปทั้งหมดสามลูกนั่นเองค่ะ เราจะเหลือมังคุดกี่ลูกคะ มานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เราจะเหลือมังคุดทั้งหมดเจ็ดลูกนะคะ เรามาดูที่ข้อสุดท้ายกันค่ะ กล้วย เรามานับกล้วยกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีกล้วยทั้งหมดสิบ ลูกนั่นเองค่ะ กินไปทั้งหมดกี่ลูกคะ อ่า เรามาเริ่มนับในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กินกล้วยไปทั้งหมดสี่ลูกนั่นเองค่ะ และเราจะเหลือกล้วยทั้งหมดกี่ลูกคะ มานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหกลูกนะคะ ใส่เลขหกลงไปช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบลบสี่ เท่ากับหกนะคะ วันนี้นะคะครูจิ๋มก็จะฝากการบ้านหน้า สิบหก และหน้า สิบเจ็ด ไว้นะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพขณะน้องกำลังทำนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ